เราคือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแทรกเตอร์คูโบต้า เราคือผู้ออกแบบและเข้าใจทุกองค์ประกอบของแทรกเตอร์คูโบต้า เราคือผู้คิดค้นออกแบบนวัตกรรมทางการเกษตรที่เหมาะสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า เราจึงเข้าใจและสามารถตอบสนองทุกความต้องการในทุกขั้นตอนของชาวไร่มันสำปะหลังมืออาชีพอย่างแท้จริง ตั้งแต่การเตรียมดิน ด้วยผานบุกเบิก และผานพรวนตราช้าง เต็มประสิทธิภาพการทำงานอุปกรณ์มาตรฐานเพื่องานเกษตรทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไถดินลึก ไถพรวนดินละเอียด พร้อมชุดขัดท้ายสามารถปรับตั้งได้เพื่อให้เหมาะกับการทำงานในแต่ละพื้นที่ ไปจนถึงการเพาะปลูกด้วยเครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้างรุ่น CP100 และ CP100F ลดระยะเวลาและต้นทุนในการปลูกรวม 4 ขั้นตอนไว้ในเครื่องเดียวได้แก่ ยกร่อง ใส่ปุ๋ยรองพื้น ตัดท่อนพันธุ์ และปลูก จึงช่วยลดระยะเวลาและต้นทุนในการปลูกทำให้ได้งานมากขึ้น ทำงานต่อเนื่องได้งานไวความเร็วในการทำงานเฉลี่ย 8 ไร่ต่อวันใช้แรงงานคนเพียงแค่ 2 คน สู่ขั้นตอนก่อนเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องตัดต้นมันสำปะหลังคูโบต้ารุ่น CSC 100 ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพด้วยชุดใบมีดตัดต้นจำนวน 2 ชุดซึ่งมีใบมีดตัดจำนวน 6 ใบโดยออกแบบให้มีระยะห่างระหว่างชุดใบมีด 75 เซนติเมตรและความสูงชุดใบมีดล่างเหมาะสมกับความสูงใต้ท้องแทรกเตอร์ทำให้ตัดต้นมันสำปะหลังได้ละเอียดเรียบสม่ำเสมอง่ายต่อการขุดมันสำปะหลังในขั้นต่อไปเนื่องจากมีความสูงต่อที่เหมาะสม ครอบคลุมทุกการทำงานสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ทั้งในพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังแบบยกร่องและแบบไม่ยกร่องด้วยการปรับระดับชุดใบมีดตัดขึ้นลงได้ 15 เซนติเมตรช่วยลดข้อจำกัดในการใช้งานและลดความเสียหายต่อผลผลิต มาจนถึงการเก็บเกี่ยว ด้วยเครื่องขุดมันสำปะหลังตราช้างรุ่น CDC 80 ขุดได้เต็มประสิทธิภาพลดการสูญเสียผลผลิตด้วยระบบ 2D Double Digger ทำให้สามารถขุดมันสำปะหลังขึ้นมาได้เต็มประสิทธิภาพลดผลผลิตตกค้างในดิน จากการทำงานพร้อมกัน 2 ระบบได้แก่ 1. ระบบโซ่ลำเลียง 2. ระบบใบมีดขุดและชุดตะแกรงร่อน ทำงานต่อเนื่องได้งานไวรวมการทำงานที่ต่อเนื่องเข้าด้วยกันตั้งแต่การเซาะดิน ยกหัวมันสำปะหลังขึ้นจากดิน เขย่าดินออก และวางหัวมันสำปะหลังลงบนดินช่วยลดเวลาในการทำงานโดยมีความเร็วในการทำงานเฉลี่ย 8-10 ไร่ต่อวันหรือ 1 ไร่ต่อชั่วโมง กระทั่งการขนส่งด้วยชุดบุ้งกีคูโบต้ารุ่น FL508 และ FL588 บุ้งกียกได้สูง 3.2 เมตร ตอบสนองทุกความต้องการ ใช้งานได้อย่างลงตัว ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการตักผลผลิตทางการเกษตร ใส่รถ 6 ล้อ โดยสามารถรองรับน้ำหนักยกผลผลิตได้สูงสุด 450 กิโลกรัม ทำงานไวด้วยระบบไฮดรอลิกของชุดบุ้งกี่คูโบต้ารุ่น FL508 และ FL588 ทำงานได้พร้อมกัน 2 ขั้นตอน ทั้งยกแขนและเทในเวลาเดียวกัน ด้วยชุดอุปกรณ์ต่อพ่วง พร้อมแทรกเตอร์คูโบต้าจึงทำงานได้ไว ประหยัดแรงงานทำให้ลดต้นทุนด้านแรงงาน และลดเวลาในการทำงาน เพราะรวมขั้นตอนการทำงานไว้ในแทรกเตอร์คันเดียว อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชิ้นถูกออกแบบและพัฒนามาเพื่อใช้งานร่วมกับแทรกเตอร์คูโบต้าโดยเฉพาะทำให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สามารถติดตั้งได้โดยไม่ต้องดัดแปลงตัวแทรกเตอร์ แข็งแรง ทนทานตามมาตรฐานของคูโบต้า อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชิ้น สามารถเช่าซื้อและผ่อนชำระผ่านบริษัทสยามคูโบต้าลีสซิ่งได้ พร้อมมั่นใจด้วยการรับประกันคุณภาพ และบริการหลังการขายนาน 6 เดือน ช่วยเพิ่มความสบายใจให้แก่ผู้ใช้งาน แทรกเตอร์คูโบต้าพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง ครบครันคุ้มค่า เพื่อชาวไร่มันสำปะหลังมืออาชีพ คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต